17 มิล เราก็เอาอันนี้ออก เก็บอันนี้ไว้ อันนี้ 3 เซน อันนี้4 เซน 5 แต่ว่าเราเว้านี่ไว้แล้ว เราดึงจากตรงนี้จนถึงนี่ แล้วก็ลบ 3 เซน ใช้กล่องเรียบเป็นแบบ